เกษตรกร แปดแสน ครัวเรือน เช็คสถานะกันด่วนนะคะ สถานะเริ่มเปลี่ยนกันแล้วสำหรับกลุ่มตกหล่นเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท รายละเอียดในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นเรื่องของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ได้รับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ใครยังไม่ได้รับเงินต้องดูคลิปนี้นะคะ ล่าสุดก็มีการเปลี่ยนสถานะกันแล้วนะคะ จะจะได้รับเงินกันในวันไหนก็ฟังให้จบรู้เรื่องแน่นอนนะคะ คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ออกไปด้วยนะคะ ตอนนี้ใครที่เข้าไปเช็คนะคะ สถานะของตนเองนะคะ ในเว็บไซต์นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ของทางเกษตรกรนะคะ บางท่านเปลี่ยนสถานะแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ไปเช็คนะคะ ก็แนะนำให้เข้าไปเช็คกันได้เลย ซึ่งการโอนเงินรอบเก็บตกไร่ละ หนึ่งพัน บาทนี้นะคะ ในเดือนธันวาคมนี้จะมีการโอนในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะได้รับบ้างนะคะ ก็ไปเช็คกันได้ ซึ่งมีหลายๆคนนะคะ สถานะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ สถานะไหนจะได้รับเงิน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โดยการตรวจสอบนั้นนะคะ จะตรวจสอบได้ดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะ ตรวจสอบในแอปพลิเคชัน Farmbook นะคะ ดาวน์โหลดแอปมาแล้ว ใส่เลขประจำตัวเกษตรกร สิบสอง หลักเพื่อเข้าระบบการใช้งานการติดตามผลได้เลยนะคะ หรือว่าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรนะคะ ปีการเก็บเกี่ยว สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด ที่เว็บไซต์ อี ฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เช็คฟาร์มเมอร์ นะคะ หรือ สาม ค่ะ ตรวจสอบสถานะรอดำเนินการโอนเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด ในเว็บไซต์ของธกสนะคะ ก็คือเว็บไซต์ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ เอ ซี ดอท คอม นะคะ สถานะนะคะก็จะมีดังนี้นะคะ ถ้าขึ้นสถานะว่าเพื่อส่งข้อมูลในรอบถัดไปกลุ่มนี้ให้รอก่อนนะคะ จะยังไม่ได้รับเงินนะคะ สถานะส่งธกสกลุ่มนี้ได้รับเงินแน่นอน และอีกหนึ่งสถานะนะคะ ที่จะได้รับเงินแน่นอนก็คือสถานะรอดำเนินการนะคะ รอรับเงินกันได้เลย ถ้าใครไม่ได้รับเงินในรอบวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะ ก็อีกรอบนึงเดือนมกราคมนะคะ ยี่สิบแปด มกราคมค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นทุกๆวันที่ ยี่สิบแปด ของทุกเดือนไปจนถึงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ใครยังไม่ได้และรอเงินส่วนนี้อยู่จังหวัดไหนอำเภอไหน คอมเมนต์แชร์ให้เพื่อนๆของเราได้อ่านกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ใครฟังถึงตรงนี้ฝากกดแชร์ส่งต่อข้อมูลด้วย ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ทราบข้อมูลตรงนี้นะคะ และถ้าไม่อยากพลาดสิทธิประโยชน์ดีๆ กดติดตามกันไว้เลยนะคะ ระบบแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ